สบายดีทุกคนสบายดีมื้อนี้จะพาทุกคนมาย่างเลาะที่ตลาด สินค้าจีนขนาดใหญ่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์เนาะก็คือเป็นตลาดซังเจียงนั่นเองเนาะเป็นตลาดที่จัดจำหน่ายสินค้าที่นำเข้ามาแต่ประเทศจีนขนาดใหญ่เลยก็ว่าได้เนาะเพราะว่า เป็นตลาดที่รวบรวมเอาสินค้าหลากหลายเนาะบ่ว่าจะเป็นเครื่อง อุตสาหกรรมเสื้อผ้าต่างๆจังซี่เครื่องกลจักรกลเบาเนาะรวมไปถึงเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนาะ อุปกรณ์สื่อสารมีครบทุกอย่างเนาะในตลาดแห่งนี้จะนำพาทุกคนไปเบิ่งเนาะว่ามันใหญ่แท้หรือบ่มันอ่าหรือว่าข่อยเว้าคิดว่าเนาะแต่ว่าไปเบิ่งนำกันแล้วจะฮู้เนาะว่ามันใหญ่ส่ำใดนั่นเองเนาะเพราะว่าแถวนี้ เป็นสินค้าที่นำเข้ามาแต่ประเทศจีนโดยเฉพาะเลยเนาะ บ่ มีสินค้าอื่นเลยอย่างซี้มันทั้งเป็นจุดจำหน่ายแล้วก็เป็นบ่อนที่ขายพร้อมเนาะแล้วก็เป็นสินค้าที่ราคาถูกจังซี้คือโซนทางด้านนี้ที่ทุกคนเห็นนี่ก็จะเป็นโซนที่เพิ่นขายประเภทสินค้าอ่าอุตสาหกรรมเนาะอุตสาหกรรม นี่ ก็จะมีสินค้าประเภทนี้ เพราะว่าทั้งอ่ามันจะมีทั้งเป็น ห้างนำเนาะเป็นหาเป็นช้อปปิ้งช้อปปิ้งมอลล์นำก็มีเนาะช้อปปิ้งมอลล์ก็อยู่ทางด้านหน้าพู้นเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปเบิ่งแต่ละจุดนำกันเนาะ ว่าจะเป็นแนวใด นี่ก็จะเป็นศูนย์ จำหน่ายเนาะเครื่องใช้ครัวเรือนอยู่ก็อยู่ทางด้านนี้โซนทางด้านนี้จะมีประเภทนี้ มีหลายเนาะผู้ใดที่อยากได้เครื่องไปขายต่อแล้วก็อยากได้เครื่องที่ราคาถูกกันอยู่นอกเนาะแม่นจะมาซื้อเอาอยู่นี่เนาะเพราะข้อยเองก็เคยมาซื้อเอาประเภทจอโทรศัพท์ที่อ่าเครื่องอิเล็กทรอนิกส์บางอันเนาะที่มันบ่มีขายอยู่ในนอกซั้นนะเรามาซื้อเอาอยู่นี่ก็จะมีให้ ทางด้านนี้ก็จะเป็นบ่อนจอดรถเนาะ มี มีทั้งเป็นโกดัง ที่ว่า ขายเสื้อผ้าโดยเฉพาะเลยเนาะผู้ใดจะมาเอาเสื้อผ้าไปขายต่อก็มาเอาอยู่นี่ก็ได้คือกันเนาะมันจะมีอีกกำหนึ่งทางฟากด้านนั้นพู้นเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งเดี๋ยวจะพาทุกคน อ่ามาเบิ่งอยู่ในช้อปปิ้งมอลล์นี่ก่อนอยู่ในช้อปปิ้งนี่ก่อนเนาะ ช้อปปิ้งมอลล์เพราะว่าช้อปปิ้งมอลล์นี่จะเป็นรวบรวมเลย หลังจากที่เบิ่งภายในช้อปปิ้งมอลล์แล้วก็จึงออกไปเบิ่ง บ่อนที่เขาเจ้าขายเสื้อผ้าพุ่นอยู่อีกอยู่อยู่อีกทางกำหนึ่งเนาะ ถือว่าวิดีโอนี้อาจจะยาวแน่เนาะเพราะว่าจะ ให้ทุกคนได้เห็นเนาะก็บางเทื่ออยากจะสนใจเนาะสินค้าก็สามารถมาซื้อมาซอกเบิ่งได้เนาะอยู่ที่ตลาดแห่งนี้นี่มีครบทุกอย่างเลย เนาะ อ่า โคมไฟก็มีนี่ มีดอกไฟโคมไฟ ทางด้านหน้านี้เนาะก็จะประเภทมันจะเป็นโซนที่ขายเกี่ยวกับโทรศัพท์ เคสโทรศัพท์ อุปกรณ์โทรศัพท์ต่างๆ บางเทื่อเครื่องขายอยู่แถวนอกบ่มีเนาะ เราก็ได้มาซื้อเอาอยู่ตลาดซังเจี้ยงนี่เนาะ เพราะว่ามันจะมีให้เราได้เลือกก็มีหลายร้านเนาะ นี่เดี๋ยวค่อยจะพาทุกคนย่างเข้าทางโซน C เข้าทางก้ำอ่าประตูด้านนี้เนาะ แล้วก็ย่างเลาะไปจะฮอดโซน B ออกใส่โซน A แล้วก็เข้าไปเบิ่งอันนั้นเลย โซนที่ขายเสื้อผ้าพุ่นเนาะ แล้วก็จึงจบคลิปวิดีโอน้องกันเนาะ นี่ทางก้ำนี่เพิ่นก็ขายอุปกรณ์โทรศัพท์ มาบนเดียวจบครบเนาะ ครบทุกเรื่องเสียงสินค้า เป็นจุดที่มีคนจีนเนาะอยู่หลายที่สุดแล้วเนาะ จุดคนจีนนะนี่ อันนี้ก็จะขายโทรศัพท์ขีดโทรศัพท์ต่างๆก็เงียบเดี๋ยววัดอุณหภูมิกันก่อน
เอามันน้อยเอาให้เมียเลยค่อยเอาตัวนี้ให้แบบนี้
เขาเข้ามาก็เจอขายประเภทเคสโทรศัพท์แล้วร้านขายเคสโทรศัพท์ จุดนี้ด้านลุ่มแถวด้านลุ่มนี่ก็จะขายพวกเคสโทรศัพท์อุปกรณ์โทรศัพท์แล้วก็จะซ่อมแปลงโทรศัพท์เนาะทางด้านนี้แล้วก็ห้างหากระเปิดตัวนี้ก็สินค้าหลายเนาะเพราะว่าค่อยมาแต่ละเทื่อก็มาซื้อเอาอยู่ตัวนี้เขตสายสากราคาถูกเป็นเป็นราคาที่เขาเจ้าขายส่งกันอ่าโดยอ่าด้านลุ่มก็จะประมาณนี้เนาะเพราะว่าห้างคนหากระเปิดขายกระเป๋าเสื้อผ้าโดยตอนนี้อันนี้จะขายประเภทดอกไม้ประดับเป็นดอกไม้เทียมอันนี้ก็จะขายรถถีบเครื่องหลินเด็กน้อย ห้างก็ยังบ่ทันได้เปิดเนาะ มันจะมีอยู่จากสั้น มันลง ขาทันลง เนาะ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้จะเป็นโซน C ทางด้าน C เครื่องดิ้น ครบเครื่องลิ้นสำหรับเด็กน้อย อ่า ไป เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งชั้นสอง นำกันตื่ม อันนี้เป็น shopping mall เนาะ โซนนี้จะเป็นโซนของ shopping mall อ่า โซน C กับโซน B จะอยู่ระหว่างเครื่องกลางนี่จะประมาณนี้เนาะ นี่แหละเป็นจุดจำหน่ายที่ขายสินค้า ที่นำเข้ามาแต่ประเทศจีนที่ใหญ่ที่สุดเนาะแล้วก็หลายที่สุด จะมีอยู่สี่ชั้น ไปไปไปทางคำนี้ มีสินค้าแฟชั่นก็มีเนาะ มีหลายมีหลาย ขายเครื่องลิ้น สำหรับเด็กน้อย ชั้นสองก็จะขายประเภทนี้ แล้ว ชั้นสามแบบนี้ ไป สินค้าก็จะคล้ายๆคือกัน จะคล้ายๆคือกันสินค้าแต่ละอย่างเนาะก็มีทั้งประเภทเครื่องใช้ในครัวเรือนก็จะมีอ่าแล้วก็ เครื่องแฟชั่นเครื่องแฟชั่นมันจะอยู่ชั้นสองของ shopping mall เนาะของซังเจียงสถานที่แห่งนี้ เสื้อผ้าแฟชั่น ขาย อ่าห้าง ที่ขายสินค้าประเภทนี้ก็บ่มีแต่อยู่นี่เนาะยังมีหลายห้างเนาะบ่ว่าจะเป็นอ่าตลาดเช้าบ่จั่งซี้ อ่าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์บ่ภาคซันบ่ศูนย์การค้าลาวไอเทคบ่จั่งซี้ ก็จะมีมีคือกันเนาะมีหลายห้างคือกันอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เรา ผู้ใดสะดวกจะที่จะมาหาได้ก็มาเนาะ แต่ว่าคนส่วนหลายแล้วถ้าว่าเป็นคนลาวเนาะที่มาอั่นซื้อเครื่องเนาะก็ส่วนหลายเราจะไปเห็นอยู่ที่ตลาดเช้า เราจะไปทางด้านตลาดเช้าเนาะแถวนั้นหาแถวนั้นคนจะหลายกว่าที่จะมาอยู่ที่ซังเจียงนี้ นอกจากที่จะมาซื้อประเภทเครื่องไปขายต่อแล้วก็บ่ค่อยจะเห็นผู้คนมาเลาะเนาะ ส่วนหลายเราจะมาซื้อเอาเครื่องไปขายต่อจะมาอยู่นี่ นี่ก็เป็นสุดแล้วเนาะ สุดแล้ว ไป เดี๋ยวจะพาทุกคนลง ลงแล้วเราไปต่อที่โซน A เนาะ โซน A แล้วก็ไปอีกจุดจุดที่จำหน่ายขายเนาะสินค้านำเข้าประเภทเสื้อผ้าเนาะ ผู้ใดที่สนใจที่จะนำเอาไปขายต่อ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งว่ามันอยู่จุดใดผู้คนก็บ่ค่อยจะมีหลายเนาะ ก็บ่ค่อยจะมีหลาย ถ้าเอาแต่เฉพาะคนนครหลวงเวียงจันทน์ก็จะน้อยๆหนึ่งดอกเนาะที่จะมาย่างเลาะแบบนี้ ถ้าว่าบ่มีอ่าเดินทางมาได้ต่างแขวงก็แฮ่งแล้วเลยเนาะ เพราะว่าระยะนี้การเดินทางเข้าออกระหว่างแขวงต่อแขวงยังยุ่งมีความยุ่งยากอยู่เนาะ โอเคไป เดี๋ยวย่างซื้อเลย
ส่งให้หวะส่งให้มีอะไรมีส่งราคา
นี่เรามาย่างมาจุดนี้ก็คือจะเป็นโซน C เนาะ โซน C ทางด้านในก็จะขายเนาะเครื่องที่เป็นไฟประดับบ่จั่งซี้นะ ยาวเหยียดเนาะ ถ้าเราแนมกลับไปก็พู้นย่างมาได้แจนั้น ผากั้งเนาะเครื่องใช้ในครัวเรือน มีหลายมีหลาย ใหญ่ ใหญ่ สุดนี้แล้วเนาะก็จะพาทุกคนออกไปทางด้านนอก ด้านนี้ก็มีทางขึ้นคือกัน แต่ว่าทางเทิงหั้นก็จะบ่มีร้านเนาะทางด้านนั้น ร้านผ้ากั้ง มีแถวนี้มี ไป เดี๋ยวออกไปทางด้านนอกเนาะ ไปเบิ่งโซนที่ขาย อ่า เครื่องเสื้อผ้า อืม แล้วก็โซนอาหาร ทางด้านนอกพุ่น อึบอึบ ออกมาแล้วเนาะ นี่ ได้ย่างออกมาตั้งแต่ที่เป็นช้อปปิ้งมอลล์ ก็ออกมาอยู่บริเวณนี้ ด้านหน้านี่ก็จะแม่นเป็นลานจอดรถใหญ่ เดินจอดกว้างขวาง กว้างขวางอีหลี มีเนื้อที่หลาย นี่ อันนี้จะ ลักษณะที่เป็นช้อปปิ้งมอลล์ก็จะประมาณนี้เนาะ เป็นอาคารสี่ชั้นห้าชั้นนี่แหละเนาะ เพราะว่าขึ้นไปเมื่อกี้นี้ชั้นที่สี่ ชั้นเทิงเขาเจ้าบ่ให้ขึ้น น่าจะแม่นชั้นที่มีห้าชั้น แล้วทางด้านนั้นก็จะเป็นจุดที่เป็นศูนย์รวมเกี่ยวกับเสื้อผ้า เครื่องเสื้อผ้าที่เอามา แล้วเขาเจ้าจะเฮ็ดแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเนาะ มีห้างมาห้างมัน ผู้ใดหากว่าจะจะนำเอาเสื้อผ้าไปขายต่อจั่งซี้ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งนะเนาะ มันใหญ่อีหลีเดะ มันใหญ่อีหลีเดะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งด้านนี้ ย่างไปเบิ่งทางกำนี้แล้วก็โค้งเนาะ โค้งไปทางด้านหน้าพุ่น บ่อนรถเขาจอดอยู่พุ่นแล้วก็จึงปิดคลิปวิดีโอนี้นำกัน นี่เนาะ เป็น ห้างเนาะหรือว่าศูนย์จำหน่ายสินค้าที่นำเข้ามาแต่ประเทศจีนที่ว่าใหญ่ที่สุดเลยในอ่านครหลวงเวียงจันทน์หรือว่าอาจจะใหญ่ที่สุดในสปปลาวเราเลยก็ว่าได้เนาะที่อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เรานี้แล้วก็เป็นจุดที่มีคนจีนอยู่หลายที่สุดก็ว่าได้เนาะในนครหลวงเวียงจันทน์โซนด้านนี้นี่ก็จะเป็นประตูออกประตูเข้าอีกทางด้านหนึ่งมันมีสองประตูเนาะเข้าได้สองด้านอ่าแถวนี้จะหลายหลายเนาะหลายกันอยู่อันในอ่าในช็อปในช้อปปิ้งมอลล์หั้นจะหลายกว่าอยู่แถวนี้แล้วก็แต่ละคนก็จะสะดวกในการซื้อหลายกว่าจั่งซี้อืมมีเครื่องใช้ในครัวเรือนโอ้ยสารพัดเครื่องเนาะผู้ใดที่อยากจะมาก็มาได้เนาะมาได้อยู่อ่ายังบ่ฮอดสนามบินสากลวัดไตนี่เขาเจ้าจะแบ่งกันเป็นล็อกแล้วก็มีโซนนี้แน่อันนี้ล็อกหนึ่งเนาะนี่อยู่ทางด้านนี้นะทุกคนนี่เลยกำด้านนี้นี่ตัวนี้เนาะตัวที่ค่อยว่าโซนแถวนี้เครื่องจะเป็นประเภทเสื้อผ้าเสื้อผ้าเรานี่กับแมนมาที่จีนพูดเลยเนาะเครื่องพวกนี้เพราะว่าเขาจะมาซื้อเอาไปขายต่อก็มาได้แนมจากจุดนี้ไปก็ยาวเหยียดไปเลยคุณก็ยังมีอีกหลายจุดเนาะที่ยังบ่ได้พาทุกคนย่างไปทัวร์ให้เบิ่งให้มันทั่วเพราะว่ามันใหญ่อีหลีเนาะก็พาทุกคนมาเบิ่ง แล้วก็เขตแถวนอกๆก็ยังมีอีกคือกันเนาะบ่มีเฉพาะแต่อยู่ในเขตของตลาดซังเจียงนี้อยู่แถวบริเวณด้านนอกก็มีอีกคือกันอยู่มันเป็นอ่าห้องแถวเนาะชั้นเทิงก็น่าจะเป็นบ่อนพักอาศัยแล้วก็ชั้นลุ่มก็จะแม่นเป็นร้านขายเครื่องยังอีกยังอีกยังบ่เบิดอีกเนาะ <laughs> ทุกคนพู้นอยู่ลุ่มพู้นลงไปลุ่มพู้นอีกก็มีอีกอยู่มีทั้งเป็นโรงแรมอ่าซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหารศูนย์อาหารมันจำหน่ายสินค้าเสื้อผ้าอ่าเครื่องจำหน่ายสินค้าอิเล็กทรอนิกส์กลจักรมีครบเนาะอยู่ในนี้นี่ร้านนี้ก็เขาเจ้าจะมีการแบ่งเป็นโซนโซนก็จะล็อกไว้โซน
คือสมมุติว่าไปบ่ได้เฮาเมาทั้งคืนก็ได้แต่ปัญหา
นี่เป็นเครื่องยาจีนเนาะร้านเครื่องยาจีนย่างมาไกลไกลย่างไกลมาหอมหอมเครื่องยาจีนสินค้ามันก็มีทั้งสินค้าที่อ่าบ่แม่นว่ามันบ่คุณภาพเนาะเว้าเรื่องคุณภาพซะมันก็มีหลายเกรดหลายคุณภาพเนาะมันก็บ่หมายความว่ามันจะคุณภาพต่ำเกินไปสินค้าที่มีคุณภาพสูงก็มีบ่แม่นว่าบ่มีเดะบางคนคิดว่าเอ้ยสินค้ามาแต่ทางนั้นแล้วสินค้ามันจะคุณภาพบ่ดีมันก็มีทั้งตัวดีและตัวบ่ดีจั่งซี้ก็แล้วตั้งแต่เราเลือกหาซื้อถูกก็แล้วแต่คุณภาพแล้วก็เรื่องราคานำเนาะนี่ก็จะประมาณนี้เนาะพาทุกคนมามื้อนี้แถวนี้ก็จะเป็นธนาคารเป็นบ่อนร้านแลกเปลี่ยนต่างๆ เอาก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับวิดีโอนี้พาทุกคนมาย่างเลาะนะบ่ได้มาซื้อเด้อเนาะมื้อนี้เนาะมาย่างเลาะเบิ่งตลาดซังเจียงเป็นบ่อนศูนย์จำหน่ายสินค้าที่นำมาแต่ประเทศจีนขนาดใหญ่เนาะอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์หรือว่าอยู่สปปลาวเราก็ว่าได้เนาะเพราะว่ามีครบทุกอย่างเรื่องสินค้านับตั้งแต่พู้นแหละของอยู่ของกินจนฮอดเครื่องใช้ต่างๆถ้าเราอยากได้ก็มาเลือกซื้อเลือกหาได้เนาะอยู่ที่ซังเจียงเส้นทางที่จะไปสนามบินสากลวัดไตเนาะหรือว่าออกไปเมืองสังทองนั่นเองเดินจอดรถก็กว้างขวางร้านแถวนี้ก็มีคือกันอีกอ่าสำหรับวิดีโอนี้ก็มีแต่เท่านี้เนาะก็ขอบใจนำทุกท่านที่เข้ามาติดตามขอขอบใจที่รับชมขอขอบใจทุกไลค์ขอขอบใจทุกคอมเมนต์ขอขอบใจทุกผู้ติดตามเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งเติมอีกในอีกหลายๆโซนหลายๆจุดในนครหลวงเวียงจันทน์ทั้งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ่าสถานที่วัดวาอารามจังซี่อ่าเป็นศูนย์การค้าบ่อนใดที่มีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาก็จะนำเสนอออกมาให้ทุกคนได้รับชมนำกันเนาะหรือว่าจะแนะนำกันเข้ามาเติมได้หากว่าสถานที่ใดสามารถถ่ายได้ก็จะไปถ่ายมาให้เนาะหากว่าสถานที่ใดที่ท่านแนะนำเข้ามาแล้วมันก็ยังบ่สามารถถ่ายได้อันนี้ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะเพราะว่ามีหลายคนเนาะที่เสนออ่าที่แนะนำของเขามาแล้วแต่เป็นสถานที่บ่สามารถถ่ายได้ก็บ่ได้ถ่ายให้ซ้ำเนาะอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้อยู่ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าหรือว่าศูนย์รวมสินค้าจากประเทศจีนนั่นก็คือตลาดซังเจียงเนาะขอจบไปเพียงเท่านี้เอาไว้พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปเดี๋ยวจะไปต่อก่อนเนาะเดี๋ยวจะพาไปต่อให้ติดตามในคลิปวิดีโอถัดไปว่าจะพาทุกคนไปต่อสถานที่ใดเติมสำหรับวิดีโอนี้สบายดี